อะไรคือคุณผู้ชายลั้ลล้าทำไมเรานิยามตัวเองเป็นแบบนี้
อ๋อมาจากหนังเรื่อง32ธันวาครับครับเป็นผู้ชายลั้ลล้าแบบผู้ชายรักสนุกอะไรเงี้ยครับ
งั้นถามสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ เปิดบริษัทกราฟิกครับ
อันนั้นสถานะการงาน
สถานะโสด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 
จริงพี่เทพ
โสดฮะ
โสดจริงหรือเปล่า
โสดจริงๆ
หรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
วันนั้นเจอนะวันนั้นเห็นอยู่นะยังจำได้อยู่นะ
ทำไมจริงมันขึ้นอย่างเงี้ย
นั่นแค่คนคุย
คำจำกัดความที่ว่า ผู้ชายลั้ลล้า ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข5ครับ แม่เรียกเสียงกรี๊ดได้แบบดังเลยทีเดียวคุณนองคุณแพรวาเห็นหน้าปรัชนีหมายเลข5ของคุณแล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
44 ครับ
44 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มา
ก็จากวิเคราะห์แล้วอันนี้เคยร่วมงานกันด้วย
ค่ะ อ่า
ไม่รู้ว่าจำผิดหรือพลาดอะไรนะก็น่าจะ38แล้วมั้ง
นะรัศมีแขบอก 38
หรอ แอร์ว่าน่าจะกระเถิบขึ้นไปอีกสักนิดนึงสำหรับแอร์นะคะน่าจะประมาณ40ค่ะ
อ่ะแอร์บอก40ครับมอริส
ยากอ่ะอาจจะเลข3ก็ยังได้อยู่
อ่ะเท่าไหร่ดี
39
อ่ะหมอฤทธิ์บอก39คุณนองคุณแพรวาตอบครั้งแรก44 ปีเหลือตัวช่วยอยู่2ตัวช่วยคือ close up กับความทรงจำเลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำเอาล่ะปรัชนีครับทบทวนความทรงจำของคุณสักนิดหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ความทรงจำครับ
ปี 2547 เปิดบริษัทกราฟิกของตัวเองครั้งแรกครับ
ปี 2547 เปิดบริษัทด้านออกแบบกราฟิกของตัวเองครั้งแรก15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่44 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ผมเปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยน
แพรวากดเปลี่ยนคำตอบเลยทันที จะเปลี่ยนจาก44 ปีเป็น
39ค่ะ
39 โอ้โหนี่ลดลงมาจาก44 ลงมาเป็น39 ปีเลยตอบมาแล้วแบบนี้มาลุ้นกันปรัชนีหมายเลข5ครับคุณอายุ39 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ พงเทพอนุรัตน์ครับเทพผู้ชายลั้ลล้าครับ
คุณเทพผู้ชายลั้ลล้าคุณเทพอายุ
ครับ 44 ปีครับ อ๋อ
เอา
เอาไม่เชื่อตัวเอง
นี่ เมื่อกี้ตอบครั้งแรกคุณตอบถูกแล้ว
ผมลังเลเพราะว่า ทางสายสืบเนี่ยเขาให้ต่ำกันมากเลยอ่ะ
อ๋อสายสื่อก็ให้ต่ำหมดเลยเอาล่ะมาคุยกับคุณเทพนิดนึง
ใช่ ใช่
ครับ
ดีกว่าโอ้โหเอ๊ะ อะไรคือคุณผู้ชายลั้ลล้าทำไมเรานิยามตัวเองเป็นแบบนี้
อ๋อมาจากหนังเรื่อง32ธันวาครับครับเป็นผู้ชายลั้ลล้าแบบผู้ชายรักสนุกอะไรเงี้ยครับ
แล้วบุคลิกจริงๆเราเป็นคนรักสนุกไหม
ก็รักสนุกครับ
แสดงว่าที่เราเห็นนี่ไม่ใช่การแสดงเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นชีวิตจริงครับเขาเอามาทำหนังครับ
เอาชีวิตจริงเอาแล้วเวลาคุณไปเล่นหนังนี่คือสบายเลยดิ
ครับ ครับใช่ครับ
ก็เดินเข้าไปด้วยความเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับเข้าไปบวกเลยครับ
บวกเลย ถ้าเราเข้าไปดูแบบใน IG ของคุณนี่เราจะเห็นภาพคุณอยู่กับ
ครับ สาวๆครับเป็นเรื่องปกติครับ
เซ็กซี่ด้วย
ครับ
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มาที่ไปที่ไปเล่นภาพยนตร์
อ๋อก็เริ่มจาก พี่ต้อมยุทธเลิศครับเรื่องแรกเขาชวนเล่นหนังสนุกสนุกฮะรู้จักกัน แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆเลยครับ
ภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ไปเล่นละครทุกเรื่องที่ไปเล่นก็นี่เลยตัวจริง
ครับกวนๆใช่ครับ
ออกมาแล้วสาวสาว
ครับใช่ครับ
ล้อมรอบเราเนี่ยโอ้โหมันเป๊ะเลย
มันใช่เลยครับ
มันใช่เลย
ครับ
ปัจจุบันถาม
รับแต่บทนั้นนะฮะ
แล้วแต่บทนั้นงั้นถามสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ เปิดบริษัทกราฟิกครับ
อันนั้นสถานะการงาน
สถานะโสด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 
จริงพี่เทพ
โสดฮะ
โสดจริงหรือเปล่า
โสดจริงๆ
หรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
วันนั้นเจอนะวันนั้นเห็นอยู่นะยังจำได้อยู่นะ
ทำไมจริงมันขึ้นอย่างเงี้ย
นั่นแค่คนคุย
แล้วปัจจุบันตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะ
ทำบริษัทกราฟิกครับ Double Click Design แล้วก็เปิดร้านอาหารชื่อว่าเผ็ดมาร์คครับ
อ๋ออยู่ที่ไหน
ใช่ หน้าขนส่งเอกมัยครับกะเพรา
ขายกะเพรา
ขายกะเพราอย่างเดียวครับ
กะเพราอย่างเดียวเลย
ครับผม
อ่ะแล้ววันนี้ท่านผู้ชมอยากจะติดตามช่องทางการติดตามของคุณเทพคือ
พงเทพลั้ลล้าแมน IG ครับ
กดเข้าไปเราจะเห็นภาพคุณกับ
สาวๆ
ล้วนๆเลย
แล้วก็มีอย่างอื่นบ้างครับ
<laughs> เอาละอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณพงเทพด้วยนะครับขอบคุณครับคุณเทพครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี。